สวัสดีครับทำกินเองวันนี้นะครับแอดมินมีวิธีการทำผัดเนื้อใส่หน่อไม้ดองนะครับเป็นผัดเผ็ดนะครับผัดพริกแกงนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับเนื้อวัวครับใบกะเพรา หน่อไม้ดองครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปต้มก่อนนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงพริกหยวกครับพริกแกงเผ็ด น้ำมันหอยน้ำปลาซอสปรุงรสฝาเขียวน้ำมันสำหรับผัดใบมะกรูดผงปรุงรสเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับอันดับแรกนะครับเราจะต้องนำหน่อไม้มาต้มก่อนนะครับในน้ำเดือดนะครับเพื่อความปลอดภัยและอุ่นใจนะครับ ต้มประมาณ ห้าถึงแปด นาทีนะครับในน้ำเดือดๆนะครับ ต้มมาพอได้แบบนี้นะครับเราจะตักออกนะครับ แบบนี้แล้วเราก็พักให้สะเด็ดน้ำนะครับเดี๋ยวเราทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาผัดกันแล้วนะครับโดยใส่น้ำมันพืชนะครับลงไปเลยนะครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะครับ ผัดให้พริกแกงหอมก่อนนะครับ หลังจากหอมแล้วนะครับใส่เนื้อวัวเราลงไปเลยนะครับ ตรงนี้เร่งไฟแรงนะครับ นี่นะครับผัดเนื้อมาจนสุกประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ ใส่หน่อไม้ดองที่เราต้มลงไปได้เลยนะครับ หยอดน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราจะเริ่มปรุงรสนะครับเริ่มจากน้ำปลานะครับ ซอสปรุงรส ผงปรุงรสนะครับ น้ำมันหอยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผัดจนเนื้อแล้วก็ทุกๆอย่างสุกตามชอบนะครับเนื้อวัวถ้าสุกเกินจะเหนียวและแข็งนะครับ ฉะนั้นต้องดูดีๆนะครับอย่าผัดให้สุกเกินนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่ใบมะกรูดนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ พริกหยวก ผัดจนพริกแล้วก็ใบมะกรูดเริ่มสุกก่อนนะครับ ถ้าใครชอบน้ำเยอะสามารถหยอดน้ำเพิ่มอีกได้นะครับ พอทุกอย่างสุกดีตามชอบแล้วนะครับโรยใบกะเพราลงไปได้เลยครับ เร่งไฟนะครับเวลาใส่ใบกะเพราผัดเนี่ยต้องใช้ไฟแรงๆนะครับ ใบกะเพราจะมีกลิ่นหอมออกมานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผัดเผ็ดเนื้อหน่อไม้ดองนะครับวิธีทำก็ประมาณนี้นะครับส่วนผสมอัตราส่วนก็อย่างในวิดีโอขึ้นเลยนะครับ วันนี้ถ้าใครอยากทำกินเองนะครับอย่าลืมนะครับ ต้มหน่อไม้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ